โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมนะเออวันนี้พี่ก็ไม่ได้มาเล่นเกม ARK ผมนะวันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกมเออวาดรูปนะครับผมกับเพื่อนนะเออเกมนี้ก็เอาไว้เล่นแบบชิลๆกับเพื่อนนะผมโอเคนะ เกมก็จะเป็นแนวแบบประมาณว่าคนนี้วาดแบบนี้ก็จะให้อีกคนวาดเลียนแบบนะผมว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมนะแต่เกมนี้มันค่อนข้างที่จะปั่นนิดนึงนะผมนะโอเคครับเดี๋ยวไม่รอช้าครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยผมนะ
พร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
เออ
เอาเลียนแบบอ่ะ
อะไรก็ได้อะ
เออเล่นแบบเนี่ย
จัดมาเลย เดี๋ยวพี่จะเป็นนักศิลปะให้ดูนะน้องๆเดี๋ยวคอยดูด้วยกัน ว่าเลียนแบบเหรอ กูจัดให้เลย บอกเลย ฉันจะวาดภาพ อันนี้ต่างหาก <laughs> อันนี้ต่างหากล่ะ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ให้หน่อยนิดนึง
อืม บอกเลยว่าใครได้ของผมไปนี่ก็ สู้ๆนะครับสู้ๆนะ
โอ้ยกูลืมแล้วว่ะนี่มันสีอะไรวะเนี่ย ข้างบนเป็นเอ้ยข้างบนไม่ใช่สีนี้ สีนี้ต่างหากใช่ไหม เอ้ยผมจำไม่ได้ว่าทุกคนว่าสีเป็นสีอะไรวะเนี่ย สีนี้เหรอ โอเคใช่ไหม ผมก็ลืมแล้วนะจำไม่ได้นะครับ นี่โอ้โหเหี้ย
ปั่นเกิน
ใส่สีผิดเฉยเลยนี่โอเค เอิ่ม ไงดีวะเนี่ยยังไงต่อดีวะ เป็นชั้นวาง โอเค
เอ่อ
<laughs> ที่ขาดไม่ได้ก็คือเออ ยังไงแล้ว <laughs> ที่ขาดไม่ได้อะนะ ต้อง
กล้ามอย่าง
นี่อย่างงี้ต้องขาดไม่ได้ นี่คือนักศิลปะ AonglyTV ล่ะ
อองลี่นักศิลป์นะ
ใช่วันนี้ก็พบกับผมครับ Ongly นักศิลป์นะครับผมนะไม่ใช่ศิลปะนะครับ ศิลป์ไปเถอะครับผมเออ
นี่มันศิลป์ศิลป์ทรัพย์นะ
ศิลป์เฉยๆนะผมศิลป์เฉยๆนี่ ใส่ประมาณนี้ โอเค เฮ้ย นี่ไง
เว้ย
สีนี้ดีกว่า
อย่ากวนดิอย่ากวนดิน้อง
อืมเอาเป็นตะวันตกดินดีกว่าเว้ย โอ้โห สวยว่ะ
อืมเอาวะ ผมว่าได้วาดไอ้นี่แมนอะไรสักอย่างแมนแน่เลยรอบนี้อาจจะเป็นอะไรโถส้วมแมนไหม
แกเดาผิดแล้วไอ้โดง
โอ้ยยังไม่มีใครวาดเสร็จเลยว่ะ เอาจริง
แต่ละคนมันตึงไงตึงกันหมดเลย
ตึงไงนักศิลป์ตัวจริงทั้งนั้นแต่ละคนนะ
นักศิลปะใช่ไหมกาฟิล
yes yes
แต่ละคนเขาวาดอะไรกันวะ
อะไรทำไมเวลามันหมดไวจังวะ ยังไม่เสร็จดีเลย
เดี๋ยวใจะเย็นดีอย่าเพิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งดิ นี่ โอเค
อ่ะเสร็จไปห้องนี้ก็ได้วะ ไปเข้าใหม่ได้พี่กดปิดเข้ามา
เข้าใหม่ได้เพื่อนเข้าใหม่ได้ เออนี่
เอ้าโอ้ยผมได้ของพี่อองแน่ๆเลยเนี่ย
<laughs> แม่งเอ้ย
ใครจะวาดตามได้เนี่ย
อะไรวะ
มันให้กูวาดตามรูปไอ้นี่เหรอ เดี๋ยวกูจัดให้เลย
น่าจะอย่างนี้นะ
เฮ้ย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 
รวดเร็วรวดเร็ว
กูยังไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ้โหเฮียไม่ทันนะ โอ้กูรู้เลยไอ้นี่
ได้อยู่ได้อยู่ ได้ อืม
เฮ้ยมันเร็วเกินโอเคโอเคทันว่ะทันว่ะ
<laughs>
<laughs>
แล้วก็มีอะไรเหลี่ยมๆด้วยใช่ไหมอ่ะเสร็จแล้ว
อย่างงี้เหรอเมื่อกี้โอ้โหจำไม่ได้
บอกเลยนะว่ารูป สุดท้ายนี่แบบ น่าน่าจะตึงอยู่อะแต่ละอันน่ะ
เอ้าไม่ทัน <coughs>
<laughs>
นี่ไงลุงตู่ไอ้เชี่ยสวัสดีเด็กๆกูจัดให้เลยเรือดำน้ำเรือดำน้ำ
เฮ้ย ผมได้วาดรูปสุดท้ายของรูปนี้นี่หว่า
กูแม่งไม่ทันนะ
ผมได้วาดรูปสุดท้ายของอันนี้
เอ้าจะเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะวาดเรือดำน้ำ
จะเป็นอะไรไปแล้ว
เอ้า
เอ้า อะไรวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว
บอกแล้ว
แค่ลุงตู่
ต้องไม่มีใครต้องไม่มีใครวาดได้เหมือนต้นฉบับแน่นอน
ลุงตู่ไม่ <laughs> ถ้ากูได้วาดต่อไม่เหมือนแน่นอนน่ะ
เฮ้ย
ใครเนี่ย ไอ้กาฟิลเหรอ
โอ้โหเนี่ยผมได้กูได้ของมึงอ่ะ
ไททันนี่กูรู้เลย รู้อยู่แต่ว่าได้เป็นเหรอเพื่อน
รู้อยู่แต่ว่า
<laughs>
มังกร
กลายเป็นตัวอะไรวะ
โครงกระดูก
กลายเป็นมังกร
ตัวอะไรวะ
โครงมีโครงกระดูกไง
มังกรโครงกระดูกไงเออ
โครงกระดูกโครงกระดูกเอเลน เอเลนเยเกอร์ผู้นี้
ตัวเป็น
เอเลนเกเฮ้ยเอเลนเกเฮ้ย
โอ้โหนี่ถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่ได้ใช้เมาส์ปากกานี่กูซอยเส้นไม่ทันนั่นน่ะ
เอเลน จริงเหรอฉันฉันน่ะ
โอ้ใช้มือนี่ผมต่ออย่างยากลำบากเอ้าอันนี้ของพี่ซับเหรอวะเนี่ยโอ้นึกว่า
อะไร
ฉันน่ะมือล้วนๆไม่ใช่ของฉัน
นึกว่าของผม
ทำไม่ทัน ผมทำ
ไม่ได้ทำไม่ทันจำได้แค่นี้
กูเจอไอ้นี่กูก็ไม่ทันเหมือนกัน นี่แม่ง
จำกับข้าง
อ้าวคนละมือเลย
เอาอะ
กับข้างกัน
กับข้างเฉย
แขนหายด้วย คอยาวด้วย
มันคนละสไตล์กันพวกเราว่าแต่นี่ภาพกูเป็น้ไง
โอ นี่ไงทีวีแมนว่ะ
ทำไมมันไม่ใช่ กูไม่ได้วาดอันนี้อะดูนะมันจะเหลืออะไรเนี่ยเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้
เออนั่นดิผมได้วาดภาพไป
อาร์คแมนน่ะอาร์คแมนน่ะ
ได้วาดไวไป
เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้
อ้าวก็เรียกว่าเอาเอามองอาร์ตซะหน่อย
นี่เหลือแค่นี้
นี่เราทำไม เชียเอ้ยอาร์คแมนกู
โอ้ยก็ อาร์คแมน
อาร์คแมน
เหลือแค่
ทีวีแมน
ทีวีอาร์คแมนละสิ มาดี หนึ่ง ไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
กูจะเอาอะไรดีวะทีนี้แม่ง แม่งเอ้ย เอิ่ม ไงไว้ตัวเนี้ย อืมเงี้ย อ๋องี้งี้งี้นี่อย่างงี้อย่างงี้ ใส่ texture เข้าไปนิดนึงโอเค นี่ นี
เออ่แต่แต่ผมว่าพี่วินนี่ได้รูปต่อจากผมแทบจะตลอดเลยนะพี่
ไง ยิ่งไง
โคตรปั่นเลยเออ
แล้ว
อะไรวะเนี่ย โอเค เนี่ยอย่างงี้ ก็ใส่นิดนิดนึงโอเค นี่ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยแม่ง เวลาจะหมดเฉยเลย
โอ้ยเวลาไม่พอ
โอเคประมาณนี้น่าจะเท่แล้วนะครับผมรูปผมนะเออนี่ทุกคน เป็นไงพี่วาดรูปสวยชิบหาย
ได้อองลี่เลยว่ะ
โอ้โหยี่อะไรวะเนี่ย กูแม่งมีเซียนเลยว่ะกับภาพแบบเนี้ยเออ จัดให้เลยเวลามันเหลือน้อย
พี่ได้ภาพผมแน่เลยว่ะสีแดงอ่ะ
<laughs> ใส่สีแดงให้มันด้วยเนี่ย จริงกับรูปมึงเหรอครับฟิวฮะ
ไม่รู้ เฮ้ยอะไรวะได้ลุงอะไรไม่รู้ลุงหนวด
รู้แล้วรู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
เอา เออเออเออไม่
เอ้าโหโคตรเร็วเลย
โอ้ไม่ทัน
โอเคอันนี้จัดให้เลย
อุ้ยสไปเดอร์แมนเหรอวะเนี่ย
เทพ นี่ อ๋ออันนี้เป็นละกันเออเออเออ ไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไป
ผมผมจำได้ว่ามันมีกล้าม
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ไม่ทัน
มาแล้ววะ
ไอ้ยผมว่าไอ้ผมว่าผมได้รูปจบของไอ้สไปเดอร์แมนเมื่อกี้แน่ๆเลยของน่าจะเป็นของพี่วินแน่เลย
มันมีด้วยเหรอวะสไปเดอร์แมนนะ
อ่ะ เดี๋ยวนะ ภาพมีด้วยเหรอสไปเดอร์แมน
ไม่รู้อะ
ใครวาดสไปเดอร์แมนนะ
อ่ะมีสไปเดอร์แมนตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้อะ
เอามามารอดู
นี่อ่ะ
นี่ไง
นี่ไง
มันคืออะไรวะ
เอ้าอะไรเนี่ย
อ๋อมันคือของไอ้ลุงหนวดเหรอเนี่ย
เอามีแว่นอีก โอ้
กลายเป็นเกมแล้ว
กูรู้แล้วของใครกูรู้แล้วของใครที่กูวาดนี่ไงใส่สีแดง
วาดไม่ทัน วาดไม่ทัน สีแดงเฉยเลย
ฮะ
มันไม่ทันแล้วอ่ะ นี่ไงกูเดิน
โอ้โหใครจะวาดตามมึงได้วะเนี่ย
ใช่กูก็เลย ใส่มัดกล้ามเข้าไป
ทำไมเป็นอย่างงี้วะ
<laughs>
เหลืออย่างนี้แล้วอะ
กูแม่งไม่เซียนเลยแบบเนี้ย โอ้โห
ทำไมแบบต้องขึ้นกล้ามด้วยวะพี่
แต่เผอิญขอโทษด้วยคนต่อไปดันเป็นพี่อองเฉยเลย
นี่ไงไอ้เหี้ยไททันเกาะไอ้สัส
เฮ้ยเอาว่ะไททันเกาะว่ะ
พี่ก็วาดไม่ทัน
เออเนี่ย
ผมผมว่าผมน่าจะได้รูปจบของไททันเกาะด้วยวะ
นี่
แต่มันกลายเป็นสไปเดอร์แมนนะ
ยังเฉย
<laughs> ไม่ทันไงโอ้โห เอ้าอะไรวะเนี่ย อันนี้คือสไปเดอร์แมนมึงเหรอ ใช่ไหม
นี
<laughs> Among Us นี่ภาพของฉันสวยมากเลยอ่ะ
่เอาวัน
โอ้โห
วาดไม่ทัน ไม่ทัน
ได้แค่นั้นแหละพี่
สวยสวย
วาดมีดวาดมีดเลยดิ
แค่ได้แค่ได้
วาดมีด
<laughs>
เฮ้ยนี่
มีด
เออเออยังยังตรงคอนเซ็ปต์นะ
เออเออ
ยังยังเป็นอมองอัส
ยังมีมีดอยู่
แต่แต่แต่อันอันที่หลุดที่สุดนี่น่าจะเป็นของผมอะ หลุดตั้งแต่รูปสองเลย บางแก้ว
โอ้ย
เหลือเห็นมีดนะเห็นด้ามมีดแล้วกูวาดด้ามมีดไม่ทันด้วยซ้ำอะ
ปั่นเกิน
วาดด้ามมีดไม่ทัน
เรื่องอยากปั่นอะ
แพงอ่าได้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 
แบบไหนวะตอนแรกกำแพงคือแบบไหนวะ
ก็โจทย์ไง
แล้วก็ได้โจทย์หนึ่งแล้วก็วาดให้ครบไงพี่
อ๋อทำโจทย์เหรอ โอเค โอ้โห เสร็จ
โอ้ย
โอเค เสร็จแล้วรูปของฉัน เป็นไงโคตรเท่ วาดหน้าโอเค
คืออะไรวะเนี่ย เออว่ะจริงด้วยแบบปุ๊บงงอะไรวะ
ยาโคติก narcotic มันคือยาสลบอะพี่เออเนี่ยบอกแค่นั้นแหละจะได้วาดต่อ
โอเค ตัวนี้ขาต้องยาวๆหน่อยใช่ไหม เคยดูมาอยู่นะ อ้าวถีบไอ้เฮียนี่ โอเคเนี่ย สูบยาเดี๋ยวสูบยา ควันควันขึ้นมาเป็นไง เป็นไง นี่เนี่ยสูบยาหน่อย โอเค เดี๋ยวก็ไปเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย นี่ละ ตัวละครนี้ฉันจำได้นะครับผม แถมเรือให้หน่อย โอเค โอเค เออเออเออ อันนี้จะเป็นกระดูกนะครับผม โอเค อ่ะเสร็จแล้วเรือผม เป็นเรือไม้นะ ใส่น้ำใส่น้ำให้หน่อย <laughs> เสร็จแล้ว โอ้ยกาฟลิวเอ้ยไม่ทันเลย เอ่อ มีมเหรอ <laughs> เสร็จรูปฉัน <laughs>
ทำไมน่าจะนะ
น่าจะอีกแล้วเหรอ มีมอะไรที่ชอบที่สุด เนี่ยไอ้นี่โอเค อะไรเนี่ยรีวาย ฮะ
รีวายซูนิโอ
รีวายสตูดิโอคืออะไรวะ <laughs> ก็รู้เลยคนนี้ไอ้สัส <laughs> เหมือนกันเหมือนกัน ยอดชายชาตรี
ยอดชายชาตรี
<laughs>
โอ้ปันปัน ต่อดิต่อดิ
อะไรไอ้ยอนน่ะกูจัดให้เลยตัวละครนี้ต้องแข็งแกร่งนี่ <laughs> ตัวละครนี้ต้องแข็งแกร่ง
ตามอีกแล้ว
ทำไมทำไม
<laughs>
ทำไมยอมมีกล้ามอ่ะ โอ้ยปัดเกิน
ต้องแข็งแกร่งไงตัวเนี้ย ฟิวซันไอ้เหี้ย
สัส แข็งแกร่ง แล้วยอดคนอื่นเขาผมยาวหมดแล้วนะพี่ของพี่ผมสั้นอยู่คนเดียวเลย
<laughs> โคตรเดือดโคตรเดือด วันหน้าซันจิโอเคโอเค เนี่ยซันจิมันต้องขายืดยืดใช่ไหมเพื่อน เนี่ยซันจิต้องขายืดยืด
ซันจิ
อันนี้ฮันจี
พี่ซันจิฮันจิพี่ไม่ใช่ซันจิ
<laughs> อ้าว
ฮันจิจากไอ้ไททันเป็นซันจิเฉยเลย
เอาคนละคนเหรอ อ๋อฮันจิออกหวานซันจิเฉยวันพีซแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยปัดปัดเกิด
กูกูทีนี้กู ฟลายนาโคติก
ปัดลายนะโคติก
<laughs> รับ เซิร์ฟจีนเซิร์ฟจีนเล่นกู
ยาสลบใช่ไหมยายาสลบไงโซเดียมสองหมื่น
เออ ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวโซเดียมสองหมื่น กินแล้วสกินแล้วสลบเลยเนี่ย เฮ้ย Narcotic Man
นี่ไงไอ้นี่ Narcotic Man <laughs> เว้งอัลบั้มขององค์นักศิลป์นักศิลป์นะ
ของนักศิลป์
พี่ผมนี่มันจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะที่ผมอัดมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มเล่นอะ
ใช่ ก็
คลิปพี่คลิปพี่ยาวครึ่งชั่วโมงเลย
ก็ ก็ยี่สิบเก้านาที เดี๋ยวไปตัดเอาก็ได้เนี่ย โอเค